นะครับแล้วก็เสียกบถากูลครับเอาละครับ111
หมัดนั้นหนักอันตรายนะครับเรียกว่าออกได้คมออกได้หนักด้วยนะครับคู่นี้นี่ใครพลาดนี่ลงไปเลยครับ
และกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละ5เบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์
อย่ากระพริบตานะครับคู่นี้ มีลำหักลำโค่นที่ย่อก็ยังจะแหมสับสนนะครับแล้วก็เวทน้ำหนักมันไล่ๆกันด้วยขึ้นชั้นของสิงห์บุรีครับ ถ้าพันนี่โอ้โห หัวกะทินี่ยืนรออยู่
นี่ครับแหมต้นบอกแหมไม่อยากให้เจ้าน้ำเงินเป็นรุ่นพี่นิดนี่อุ้ยนี่ครับ ทวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
มียาฉีดมา 30,000 บาทนะครับให้กันไม่เร่งไม่รีบนะครับยังชกในเกมตั้งรับอยู่นะครับคอยบังคอยโต้ สิงห์บุรีเบียดเจาะยางอีกแล้ว
สู้ยกนี้มาด้วยครับ ถือว่าเป็นปวดเบานี่อึบไว้ก่อนครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ของเจ้าสิงห์บุรีนะครับ3ไฟ นี่อุ้ยมานี่อุ้ยเอานี่ครับแม่มันจะจบยก2หรือเปล่าครับใครโดนใครครับตอนนี้
โอ้โหดูจังหวะบวกหมัดกันนี่น่ากลัวเลยนะครับใครพลาดโดนเข้าไปจังๆนี่หล่นได้นะครับเอาละครับต้องขยับเข้าไปเจาะยางโอ้เจ็บขาหรือเปล่า
โอ้ใจร้อนครับทั้งคู่ รีบไปไหนครับหวังที่ตีของตัวเองหรือเปล่าครับ
นัดแฟนไว้ไหมนัดแฟนไว้ไหมครับทั้งคู่มาอยากจะคู่นี้ดุแล้วทั้งคู่มาไม่มีใคร
โอ้โหทำได้ดีแล้วครับสิงห์บุรี ดูว่าไหนนะครับไหนเหนียวนี่
หนึ่งเพื่อชาวทูลและดีแท็ธุรกิจ5ดาวบริษัทซีพีเมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
ยาฉีดนี่ขยับเป็น 40,000 บาทแล้วนะครับให้กับสิงห์บุรีโอ้โหเบียดเข้าไปเอาละครับเตะขาต่อยหมัดออกได้หนักแรงเหมือนกันแต่ว่าไม่กลัวเลยนะครับเพชรสีแดงมีหมัดนี่คอยบวกด้วยทั้งหมัดทั้งศอกโอ้ดูว่าขาจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ พอโดนเจาะยางเข้าไปนี่หยุดแล้วครับตอนนี้ก็ต้องยืนบวกหมัดโอ้ยนี่แหละครับมาอีกชุดหนึ่งโอ้ยโดนขานี่แหละครับสะดุ้งเลยครับเรียบร้อยนะครับกรรมการยุติการชกเลยครับ
โอ้โหดูครับ หนักแรงจริงๆครับมาขึ้นชั้นสำเร็จเลยครับสิงห์บุรี เหนียวเหนียวอย่างเพชรสีแดงยังทนไม่ไหวครับโอ้โห มานี่ครับจบเลยครับยก3 1 นาทีกับ9 วินาทีของยกที่3ครับผู้ชนะของเราครับสิงห์บุรีสศิปภายิมครับโอ้โห นี่ครับ มาเคาะบนก่อนเคาะบนก่อนครับตัดลำตัวพอระแวงบนปุ๊บลงขาเลยครับโอ้โหดู มาระแวงบนปุ๊บขาเลยเนี่ยครับนี่ครับมาบนแล้วก็ลำตัวแล้วก็ขาครับโอ้โหแกมาเป็นชุดสูตรสำเร็จเลยครับ แล้วอาวุธแกแรงด้วยครับโอ้โหดูครับมาปึ๊บพอชะงักชะงักปุ๊บมาแกเจาะล่างทันทีเลยครับสุดๆเลยครับ ดู มานี่ครับปกติไม่ค่อยโดนใครน็อกเลยนะครับเพชรสีแดงโอ้โหดู เจ็บขาเลยครับพักแป๊บ